สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนี้มีสื่อใหม่มาแนะนำเนาะ อันนี้เราเรียกว่าดินสอยักษ์หรรษานะคะ ความสูงก็ประมาณ 50 กว่าเซนนะ สามารถตั้งโชว์นะคะในห้องได้สวยงามเลยล่ะค่ะ มีมิติมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบผลงานคุณครูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูวิธีการทำดินสอยักษ์หรรษากันนะคะ ใช้กระดาษฟิวเจอร์บอร์ดเนาะสีอะไรก็ได้ค่ะ ใช้ความยาวนะคะ ประมาณ 47 เซนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆแบ่งเป็น 6 ช่องนะคะ พอดีกระดาษคุณครูนี้จะใหญ่เนาะ อันนี้ครูนี่แบ่งไว้แล้วนะคะ ช่องละ 9 เซนนะคะเพื่อนๆ ช่องละ 9 เซนใช้ 6 ช่องนะคะ แต่ละช่องเนาะ แล้วเราก็ mark ไว้นะคะ อันนี้ครูนี่ mark ไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆตีเส้นนะคะ ตามช่องที่เราวัดไว้เนาะ ได้ทั้งหมดประมาณ 6 ช่องนะคะ เพื่อนๆใช้คัตเตอร์เนาะ กรีดค่ะ กรีดให้เขาเป็นร่องนะคะ แต่ว่าไม่ต้องขาดจากกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เขาแค่ฉีกออกจากกันแต่จะไม่ทะลุนะคะ
อย่างนี้นะคะ
ถึงด้านหลังไม่ขาดจากกันนะคะ เพราะเรา ตอนนี้นะคะ ได้ทั้ง 6 ช่องนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ม้วนนะคะ ม้วนให้เป็นรูปหกเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาทำหัวดินสอกันนะคะ ใช้ความ กว้างนะคะ ประมาณ 9 เซนนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ตัดเป็น 6 ชิ้นค่ะ ส่วนสูงครูนี้ใช้ 17 เซนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า เส้นเล็กไปเนาะ เอาเส้นใหญ่ก็ได้ค่ะ โอเค ประมาณนี้ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตัดนะคะ ให้ได้รูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ จำนวน 6 ชิ้นค่ะ เพื่อนๆนำตรงนี้นะคะที่เป็นหัวดินสอนะคะ ค่อยๆติด ปืนกาวนะคะไปทีละด้านนะ อ่ะหนูช่วยป้าจับหน่อยสิติดไปทีละด้านนะคะ
นี้นะคะ
ประกบไปทีละ ตอนนี้นะคะเราประกอบร่างนะคะตัวดินสอเนาะเสร็จแล้วนะคะทีนี้เพื่อนๆทำรูปหกเหลี่ยมนี้นะคะแล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ ติดก้นนะคะ ติดตอนนี้นะคะดินสอของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะดินสอยักษ์นะคะ